โอ้โห
นี่ดูมังดู แอบทำอะไรกันไม่รู้
ใครเป็นอ่ะ เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรอะ สวัสดีครับแล้ววันนี้เราก็อยู่กับ Youtuber ทั้งหมด 16 ท่านครับผม กับ Minecraft Murder นะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Murder กันกับ Youtuber 16 ท่านนะครับมีใครกันบ้างนะฮะดูกันเองเนาะดูกันเองนะครับ
ดูกันครับผม
เป็นครั้งแรกที่พวกเรามาเล่นด้วยกันนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าจำชื่อกันไม่ได้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะยังไงเดี๋ยวไปทำความรู้จักกันตอนเล่นนะครับผม
ครับผม
โอเคทุกคนพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมครับผมไม่พร้อมครับผมไม่พร้อมครับพี่
อ้าวทำไมครับ
เอาไง
คือเพื่อนผมเล่น Murder กากเกินอ่ะผมอยากต้องสอนเขาเปล่าอ่ะ
เอาวะ มาถึงก็ขิงกันแล้ว โอเค โอเคเฮ้ยครั้งแรกเลยอ่ะตื่นเต้น
พี่เป็นนะเปล่า
ไม่
ใช่หรอ เฮ้ยเราลืมบอกนะเราคุยกันในเกมน่ะ
ใช่ใช่ใช่เราคุยกันในเกมนะครับ
โอ้โห
ดูมังดู แอบทำอะไรกันไม่รู้
คือแบบใครเป็นอ่ะคือเหมือนเขานัดประชุมกันอะไรสักอย่างหนึ่ง
ใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไรอะอะไรอะ อุ้ยทำไมรัวจังทำไมรัวจังเฮ้ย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  อะไรอะอะไรอะอะไรอะมาถึงก็ตายรัวๆเลยอะ เฮ้ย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  งงไปหมดแล้ว เฮ้ยมังพี่เห็นคนเสื้อแดงผมสีดำอ้าวมังหาย เฮ้ยดาบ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  โอ้ยโอ้ย ใครอะครับเขาเป็นใครอะผมเป็นใส่มือสไปอะ
มีความรู้ครับเขาเป็นคนที่มีความรู้เป็นทนาย
ฝั่งนู้นครับ
ผีมาหลอกแล้ว
ช่วยด้วย
ไอพวกวิญญาณหลอกหลอนไอพวกวิญญาณที่อยู่เฮ้ยหลัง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  เฮ้ย โอ้ยไอพวกผีวิญญาณ อ้าว
อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย เฉย
ยอดครับพี่ไว้
เกิดบุยบุย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นปะครับเป็นปะครับใครอะครับใครเนี่ย
นนท์ครับนนท์
ช่างอะไรนะ
ดีซีโร่ครับ
อ๋อโอเคโอเคครับ
เป็นครับไม่เป็น
ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็น innocent
เป็นนะว่า
ด้านล่างโนเนียกันเยอะจัง
อันแน่ มีพิรุธเกินไปนะมีพิรุธเกินไปนะ
ไม่ลกเลย
อันนี้ใครอะครับ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นหรือไม่เป็น
ชื่อเบต้าครับ
เบต้าครับอ๋อชื่อจริงชื่อเล่นเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อจากช่องเบต้าเลยใช่ไหม
ใช่พี่
โอเคโอเคจะพยายามจำนะครับจะพยายามจำพยายามก่อนใครอะครับใครอะครับ
สวัสดีครับพี่
เฮ้ยคุณ
ผมชื่อนุ้ยพี่สวัสดีครับพี่ nice to meet you พี่
อ๋อไนนุ้ยนุ้ย to meet you อ๋อยินดีครับ ยินดีที่รู้จักครับอุ้ย
ครับผม
นุ้ยเป็นฆาตกรไหมเนี่ย
ไม่ใช่พี่เป็นคนหล่อ
เฮ้ยเกินปุยมุย อะไรวะเนี่ย
พี่ไว้ตกไปขาหักนะพี่ระวังพี่
ไม่เป็นไรนุ้ยนุ้ยว่าใครเป็น
ผมว่าวันนี้นะผมว่าคนแถวๆนี้แหละพี่แต่ไม่รู้ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยอยู่ข้างล่างแน่ๆเอ๊ะไปไหนมามัง
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับใครอะครับคนนี้ใครอะครับ
สวัสดีนะครับ
พี่หลังพี่ระวังพี่
ไม่นะ
โอเค ตอนนี้เข้าสู่เกมที่3แล้ว
ไกลพี่เชื่อผมเปล่าการอยู่ด้วยกันน่ะมันจะ
ใช่หรอ
ใช่ stick together
อะไรนะ
stick together we got together อ่ะ
เขาไม่เป็นซ้ำหรอกเนี่ยถ้าเป็นซ้ำก็ตายกันหมดทั้งห้องเนี่ยบอก
นี่ไงล่ะ
ฟิล์มแบนฟิล์ม
ยังไม่ทันได้ทำอะไรโอเคครับทุกคนนี่ก็เป็นการเล่นของยูทูบเบอร์ทั้ง 16 ท่านรวมกันครั้งแรกสำหรับผมนะที่แบบไม่ได้มีมานานแล้วนะครับก็อยากจะทำขึ้นมาอีกเยอะเลยตอนนี้เป็นเกมที่ 3 แล้วเดี๋ยวจะเล่นไปเรื่อยๆแล้วกันยังไงก็ฝากติดตามทุกคนด้วยแล้วก็ฝากติดตามทุกช่องด้วยนะฮะเอ๊ะเหมือนจะยังมีรอดอยู่1คนใช่ไหมแน่
ศรัทธาพี่คำว่าศรัทธาศรัทธาว่ารอดอะพี่ นี่คือ
โอ้
มันจะมีการฆาตกรรมหมู่นะ
เฮ้ย รอดได้ไงอ่ะรอดได้ไงอ่ะ เฮ้ยมาแล้วยังไง โบ๊ะ
อ้าวเรียบร้อย
ยังไง เรียบร้อย
ว่าเราเจอกันอีกแล้วพี่
เฮ้ยม่อนพี่ไม่เชื่อม่อนแล้วอย่ามายุ่งกับพี่อย่ามายุ่งกับพี่
พี่ผมว่าเราอยู่ด้วยกันเรารอดพี่
ไม่พี่เห็นหน้าม่อนแล้วลางร้ายหาพี่เลยไม่เอาไม่เอา ไม่เอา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 
ผมเนี่ยไว้ใจแล้วเนี่ย
เคยไม่เคยเพราะตีไม่ทัน
โอเค
หัวฟ้าหัวฟ้าหัวน้ำเงินหัวน้ำเงินเสื้อดำเป็นหัวน้ำเงินเสื้อดำเป็น ขึ้นไปแล้วขึ้นแบงค์บนแล้วลงมาหนีเร็วหนีเร็ว
แซม
<laughs> เออหัวน้ำเงินนู่นนู่นนู่น
หัวน้ำเงิน
ตัวดำๆอ่ะ
โอ้ยโอ้ตอนนั้นต่อตาเลย
หัวน้ำเงินหัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
ช่วยฉันจะช่วยเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
พี่ไว้พี่ไว้
ใช่ใช่
กำลังวิ่งลงคนร้ายกำลังวิ่งลงมา
หัวน้ำเงินหัวน้ำเงิน
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
โอ้โหเขาเปิดฆาตกรโคตรเปิดเผยเลย วิ่งดิวิ่งดิวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 
อุ้ย ไอ้นุ้ย โอ้ยเจอ นุ้ย ตายคู่เลย ไอ้นุ้ย อุ้ยเหลือสองคนเหรออีกคนนึงอยู่ไหนอ่ะมังเหรอ
ไม่อยากเนียนเลยอ่ะ
มังโคตรเนียนอ่ะเราแอบตรงนี้เฮ้ยไม่เห็นเนาะไม่เห็นไม่เห็นข้างบนแล้ว อุ้ยดาบเฉียวหัว ไล่แล้วเรียบร้อยเกมจบฆาตกรแพ้แล้ว เหนื่อย อีกแกเจออีกแก เจอตลอดเลย
ว่ามันคนลิขิตของเราแล้วล่ะโอ้ฟังอีกแล้วเห็นป่ะผมลิขิตของเราสามคนเนี่ยมันจบจุดเดียวกัน
มันไม่ควรมาประจบ
สี่คน
เฮ้ยแต่เมื่อกี้รอดนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยไม่เมื่อกี้ผมรอดไงผมรอดเมื่อกี้ผมรอด
ใช่ใช่เอ้ยไม่เอาไม่อยู่รวมไม่อยู่รวมไม่อยู่รวมอันตรายอันตรายอยู่รวมไม่ได้ครับอยู่รวมไม่ได้
ซ่อนได้เนี่ย
อยู่รวมไม่ได้ครับอันตรายมีแต่คนอันตราย ก็ นั่นไงตายเลยโอ้โห มอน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  มอน ฆาตกรหัวฟ้าฆาตกรหัวฟ้า
โอ้ easy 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 man easy ผมบอกเลย easy
หัวฟ้าหัวฟ้าหัวฟ้า ใส่เสื้อหมีใส่เสื้อหมีกางเกงลาย
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยยิงไอ้นุ้ย
ผมเจอแล้วเจอแล้ว
ให้นุ้ยเฉยเลย
ใครนุ้ยใครนุ้ย
เออ เนี่ยนะมังเนี่ยเนาะ
เนียนเนียนหัวเนียน
จริงเหรอ
ใช่เนี่ยเห็นป่ะพี่มองไม่เห็นตูดผมแม้แต่นิดเดียว ใครเป็นอ่ะ โอ้
มังอย่าเลอดิไม่เอาอย่าเลออย่าเลอ
คนจริงต้องออกไปแล้วกลัวอะไร
เออคนจริงใช่ป่ะ
เฮ้ย
ไปใต้ ขอโทษนะครับใช้ยาสีฟันอะไรครับ
ใช้ยาสีฟันอะไรคะ
คุณรอครับพี่ลงคลิปไหมครับพี่พี่จะลงคลิป
เมื่อไหร่
พี่จะลงคลิปครับ
เมื่อไหร่พี่จะเข้าไป
ฆาตกรอยู่แถวนี้ครับ
ไม่มี
ดูดำหน่อย
โอ้ นั่นไงนั่นไงฆาตกรอยู่ข้างหลังเลยเมื่อกี้ เอ้าไม่ใช่เหรอ อุ้ยรัวรัว รัวเลยรัวเลย
ฆาตกรอยู่แถวนี้
เจอไอ้มอนอีกแล้ว
พี่บอยเว้ย
นั่นไงไอ้มอน เจอมอนแล้วมีแต่ดวงโชคร้ายทั้งนั้นเลย ไม่มีอะไรโชคดีเลยเจอมอน
คนนี้โหด
ร้ายทุกตา
ผม innocent ครับผม innocent
เอ๊ มีพิรุธนะมีพิรุธนะแอบคุยกันนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย มาดีกว่า
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ไม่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 
โอ้ย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
อุ้ย
ไม่ได้บอกไม่ได้บอก
ไม่ได้เป็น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  เป็นเปล่าเป็นนะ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 เปล่า
เป็นน้อยอ่ะ
อุ้ยไม่เอาอะอยู่ใกล้ใครไม่ได้เลยเฮ้ยเนี่ยเนี่ยตัวอะไรวะเฮ้ยตรงนี้ไม่มีใครเลยเนี่ยโอ้ไม่มีใครเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยตกใจหมดดูดิไม่มีใครเลยไหมไม่มีใครเลยแถวเนี้ยไม่มีใครเลย
พี่ยา
อะไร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 
พี่
ไม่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 
พี่ไปด้วย
ไม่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  โอ้ยมองไม่เห็นเลยอ่ะ อันนี้ โอ้ยไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
นุ้ยไอ้นุ้ย
กระจอก
ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ยทุกดอกเลย โอเค อย่านะอย่านะ
อุ้ย อุ้ย ปะดิ
ไอ้นุ้ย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  ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย เออ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
ไอ้นุ้ยเหรอไหนบอกไอ้นุ้ยไง อะไรเนี่ย ทำอะไร
ฮะใช้คาถาอยู่ใช้คาถาอยู่
คาถาอะไร
คาถาปิดบังไม่ให้ฆาตกรเห็น
อ่ะใช้ต่อใช้ต่อ มาแล้ว มาแล้ว นี่ไงล่ะไม่เห็น
พี่แขนโพพี่แขนโพ
คุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ ทำไมคุณขาวอย่างนี้ครับผมคุณใช้
ไอ้นุ้ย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 
พี่จะคิดอะไร
คุณนี่คือ
ไอ้นุ้ย ไอ้นุ้ย
สบู่อะไรพี่
คุณใช้
พี่จะไม่ยิง จัดไปพี่ คนดี
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
พี่จะชนะด้วย
พี่ชนะแล้ว
สวัสดีครับคุณใช้ยาสีฟันอะไรครับ
ไอ้นุ้ย
ใช้ผีบังนะ
ไม่พี่ละ
ไอ้นุ้ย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 
ผีเริ่มบังเยอะแล้วพี่ผีเริ่มบังเยอะแล้วผีบังเยอะเกิน
ไอ้นุ้ยไอ้นุ้ย
อันนี้คือรอดแล้ว
ไหมครับ
ไอ้นุ้ยแน่นอน
นะ
มามุม
ผีได้เลยวะ
พี่เขาฝั่งนั้นเขาให้ผีบางนะ
ไอ้นุ้ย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 
ทุกคน
เขาเอาจังอ่ะอยู่ไหนอ่ะ
มันถึงตาของฉันแล้วสินะที่ฉันจะได้เอาคืน เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดี
เป็นปะเนี่ยพี่
ไม่เป็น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 ใช่ไม่เป็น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 
ดูเขาชุมนุมกันตรงนั้นอ่ะว้ายว้าย
ไม่เป็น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 เฮ้ยได้เวลาเอาคืนแล้วได้เวลาเอาคืนแล้ว ได้เวลาเอาคืนแล้วเฮ้ยมันทนมานานแล้วทนมานานแล้ว
พี่ไว้ข้างหลังพี่
อะไรไอ้ผีเยียบปากไป
พี่ครับพี่ฟังเพลงอะไรครับ ปาก
มานี่มานี่มานี่เลย
เมื่อกี้ผมแอบอยู่คุณหาผมเจอได้อย่างไร
ฉันใช้ยาสีฟันยาจิ้วอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนี่ไง
โอ้ยเกือบตายโอ้ยหุ้ยมันนี่
เอ้า
ทำอะไรเจอน้องนุ้ยนี่ไอ้ไอ้ไอ้อันนี้อันนี้
นี่
ได้เวลาคืนแล้วสะใจไม่ไหว
แล้วมีธนูเนียนด้วย
เป็น detective ผมเป็น detective
เธอเขาจะบอกให้
ไม่อยากฟัง
50 ทู50
ไม่ต้องไม่ต้อง
พี่คนกันเองพี่ร้อยวอร้อยวอ
เฮ้ยร้อยวอเลยเหรอ90ไม่ได้เหรอลดหน่อย
200 200
เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะเนี่ย50เลยโอนอยู่ไหนบอกหน่อย
ไอ้ได้
เฮ้ยได้มีวิญญาณ
ดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
นี่เจอแล้วเจอแล้วเฮ้ยทำไมเสียงกรี๊ดมัน surround จัง
ยินเสียงพี่แล้วพี่
ไม่นะอ๋อ
เย้ชนะ
โอเคครับผมก็ Murder Youtuber ทั้งหมด 16 ท่านนะครับก็จบเพียงเท่านี้ยังไงก็ฝากไปติดตามทุกช่องเลยนะครับไว้มาเล่นด้วยกันใหม่ครับทุกท่าน
ขอบคุณครับ
เย้เย้ครับขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
บ๊ายบาย